กำลังจะไปเอาท่อ ค่ะ เอามอเตอร์ไซค์ไปเอาท่อ
อะไรนะ
น้องก็ดิ้น อ๋ออ๋อต้องไปเอาอย่างนี้สองรอบ วันนี้ <laughs> ชิบวัน วันนี้เราจะมาทำ อ่า อะไรนะ โรงเรือนองุ่น <laughs> แบบง่ายๆ ด้วยท่อ PVC ขนาด หกหุนนะคะ สำหรับแบบที่เราคิดนะคะ ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะ วันนี้จอยจะใช้ท่อยาวๆเนี่ยที่เป็นหกหุนเนี่ย ทั้งหมด สิบสาม เส้นด้วยกันนะคะ แล้วก็มีไอ้ข้อต่อสามทาง ธรรมดาเนี่ย สี่ตัว แบบฉากสี่ตัว แล้วก็สี่ทางหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็พวกข้อต่อ DIY ก็จะเป็น มีแบบนี้ อ่า เอ ยี่สิบห้า นะคะ สี่ทาง หนึ่งตัว แล้วก็ สามทางแบบนี้ สองตัวนะคะ แล้วก็ ห้าทางก็จะใช้หกตัวนะคะ คิดว่าอาจจะไม่แข็งแรงเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวทำไปก่อนค่ะ ส่วนโรงเรือนที่จะเอามาไว้ก็อยู่ตรงนี้ ของเดิมจอยรื้อออกนะคะ เพราะว่าไม่ ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เราก็เลยรื้อออก แล้วก็พอดีเรามีมุ้งเหลือ เคยซื้อมุ้งไว้มุ้งเหลือนะคะ เราก็จะมาทำ อ่า ต้องทำโรงเรือนนะคะ เพราะว่าบ้านของจอยเนี่ยมีเพลี้ยเยอะค่ะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าว่าจะยังไง ตอนนี้เราก็ตัดท่อ ได้แล้วนะคะ ก็มี อ่า ตรงนี้จะเป็นหนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น หนึ่งจุดหกห้า เมตรนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสองเมตรนะคะ ตัวโรงเรือนเนี่ยที่จอยออกแบบเนี่ยจะกว้างสองยาว สามจุดสาม เมตรนะคะ แล้วก็สูงสองเมตร แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาคือว่าตรงตรงจุดไอเนี่ยที่เป็นตรงเนี้ย เราไม่รู้เนาะว่ามันจะต้องเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปดูหน้างานกันอีกทีนึงว่ามันมันจะยังไงนะคะ
ต้องบอกไว้ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแปลงใครใหญ่ขนาดไหนก็ตัดตามใจของตัวเองได้
อ๋อใช่ใช่คือแล้วแต่นะคะ อันนี้คือจอยแค่ทำเป็นแบบโรงเรือนเล็กๆนะคะ แล้วก็สามารถรื้อถอนได้เนาะอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง
ใครที่กว้างก็ทำใหญ่กว่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ที่ขาดไม่ได้แน่นอนเลยคือ ตัวเอกของเรา
ค้อนยาง
ค้อนยาง <laughs> อืม แล้วประกอบ เอาไปไหนอ่ะ
ก็เราไม่รู้ว่ามันยาวขนาดไหน
อ๋ออ๋อ อันนี้เราก็จะประกอบ ประกอบเป็นโครงสี่เหลี่ยมไปก่อน ใช้สามทางฉากทำ อันนี้กว้างสอง และอันนี้มันยาว สามจุดสาม แต่ว่าพอดีมันมีเสา มันก็เลยต้องตัด หนึ่งจุดหกห้า เอ้ย ยาว สามจุดสาม เมตร มันก็เลยต้องตัด หนึ่งจุดหกห้า เอามาต่อกัน สอง อัน เดี๋ยวเราก็จะประกอบไป แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะเอา เอาไอ้เสาสองเมตรเนี่ย เสาสองเมตรตรงนี้ไปใส่ ไปใส่ตัวนี้ ตอนนี้ก็ใส่เสาแล้วนะคะ มัน คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าลองประกอบหรือว่าถ้ายกไปได้เราก็จะยกไปเลยเนาะ เดี๋ยวดูก่อน ต้องพยายามทำออกมาให้ได้กัน
สูงสองเมตรถูกแล้วเนาะ
เออ ใช่ใช่ สูง มันต้องสูงกว่าค้างเยอะหน่อยเพราะว่าไอ้องุ่นนะคะ ยอดเขาเนี่ย มันขึ้นสูงอ่ะ เดี๋ยวจอยจะให้ดูนะ คือขนาดตรงเนี้ย มันก็ยังสูงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จอยมาเล่าเรื่องการทำค้างก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจอยจะมาเล่าเรื่ององุ่นให้ฟัง เพราะว่าจอยก็เพิ่งปลูกองุ่นเนาะ แล้วก็มือใหม่มากค่ะ ตัวหาอะไร
เราไม่ได้พลาดใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ก็เราใส่นี้สองเมตรใช่ไหมสองเมตรหมดแล้วเราไม่ใช่ว่าตรงนี้ต้องสองเมตรได้เหรอ
อ่ะ <laughs> ก็หนึ่งเมตรนั่นไง <laughs> ตากล้องเรางงเนาะ
อ๋ออ๋อรู้ละรู้
<laughs>
ได้หนึ่งเมตรสองอัน
ข้างข้างบนมันต้องมีคานไง
หนึ่งเมตรสองอันต่อตรงกลางใช่
ใช่ใช่ ข้างบนมันต้องแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าไง มีคานเพื่อความแข็งแรง งงไปนะคะ ทำไปงงไปช่างของเรา <laughs> ต้องการบันไดไหม
สูงยังเลย
<laughs> เหมือนจะไม่สูงนะ ตอนแรกสองเมตรอ่ะ เออ โยกเยก ทำไปทำไป ตอนนี้นะคะ จุดนี้เราไม่ได้วัด เพราะว่ามันต้องดูว่าหน้างานมันเป็นยังไง ตอนนี้กำลังดูอยู่ มีสายน้ำ <laughs> เกะกะมองไม่ค่อยชัด นี่ กำลังวัดอยู่ ตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่า ท่อของเรานะคะ มัน มันเป็นเศษ แล้วมันวัดได้เมื่อกี้มัน เมตรกับสิบเซนเนาะ มันไม่พอ เราก็เลยมีเอาตัวข้อต่อตรงเนี่ยมาช่วย แล้วก็ ให้มันถึงอะค่ะ เพราะว่าตอนที่เรา ทำโครงแบบเนี่ย เราแค่กะปริมาณรวมคร่าวๆเนาะ จำนวนเมตรอะไรอย่างนี้ แต่เราไม่ ไม่ได้ว่า จะแบบนับเป็นเส้นเป็นเส้นอะไรอย่างนี้ ไม่ได้นับนะคะ อันนี้เป็นตัวที่เราลองนะคะ ก็ได้ค่ะ แล้วก็ไอ้ข้างบนเนี่ยเราใช้ข้อต่อเมื่อกี้ที่เป็นแบบของ DIY ที่
สามทางหน้าจั่ว
เอ่อ
เอ ยี่สิบห้า
อ่า เราใช้ข้อต่อสามทางหน้าจั่ว เอ ยี่สิบห้า นะคะ มาตรงมุมนะ ทำสองมุมเลยนะ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ ตัวโครง อืม แต่จอยมองว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ที่จริงมันควรจะมี มันกว้างไปหน่อย มันควรจะมีตัวขั้นไอ้ตรงนี้อีก แต่ว่างบเราก็หมดไปแล้ว แล้วข้อต่อเราก็ ไม่ได้ทากาวนะคะ ที่จริงถ้าแข็งแรงก็ต้องทากาวนะคะ แต่เรากะว่า อ่า เราคงจะได้รื้อถอนอยู่ ในภายภาคหน้าเนาะ ตอนนี้เรา รื้อผ้ารื้ออะไรเอาหมดแล้ว อันนี้เป็นโครง ค้างองุ่นนะคะ เราทำเอง อันเดิมมัน มันไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ก็เลยรื้อออกหมดแล้ว แล้วก็ทำใหม่
ตัดมะม่วงออก
อย่าเหมือนคนนี้นะคะเขาขี้เกียจ ต้นมะม่วงเกะกะ ต้องตัดออกเสียสละตัดออก สิ่งที่คิด กับสิ่งที่หวัง ใช่ไหมพี่ชิฟอน <laughs> ชายผ้าลอย วันนี้ไม่ทันแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้ว ใช้ผ้าลอยนะคะ ค่อยแก้พรุ่งนี้ <laughs> หลังจากลองใช้งานจริงนะคะ ปรากฏว่ามันไม่ work ค่ะ มันไม่ค่อยแข็งแรงจนน่าเกลียดนะคะ เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะต่อท่อเพิ่มตรงนี้ แล้วก็แต่ข้างข้างบนไม่ต่อนะ เพราะว่าข้างบนอยากให้เบาไว้ก่อน แล้วก็มุ้ง มุ้งก็วันก่อนรีบมีธุระก็เลยไม่ได้เย็บทั้งหมด ก็เย็บแต่ด้านบน เหลือด้านข้างสองฝั่งนะคะสองฝั่งนี้ เรามาใช้ไอ้ตัวนี้ แต่เดี๋ยวเราจะเอาลงมาละ เดี๋ยวเราดึงลงมานะคะ แล้วก็มาแก้กัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนแรกมันมีแค่ เท่าไหร่นะ หกเสา แล้วก็เพิ่มไป นี่เสาที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะ แต่ว่าไอ้ท่อหกหุ่นนะคะจอยว่ามันอาจจะแบบเล็กเกินไปนะคะ ยังยังเล็กอยู่นะ เราก็คิดว่าถ้าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าทำเป็นท่อใหญ่แบบ ขนาดใหญ่กว่านี้น่าจะแข็งแรงค่ะจอยก็ว่ายังยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว และอีกอย่างหนึ่งข้อต่อ DIY ค่ะ ที่เป็นสีขาวตรงนี้นะ ไอเนี้ยที่เราหาเจอมันก็มีแค่หกหุ่นเนาะที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็โอเคก็ตามนี้ละกันเบ็ดเสร็จนะคะ ทั้งหมด อ่าซื้อของไปประมาณสามรอบ ไม่รวมมุ้งนะพลาสติกก็ไม่รวมนะคะ จอยหมดไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ ก็ คิดว่าถ้าจะเอาคงทนถาวรและแข็งแรงเลย แนะนำให้เป็นแบบพวกโครงเหล็ก หรือว่าถ้าจะเอาประหยัดอาจจะเป็นไม้เนาะแต่เราไม่ถนัดไม้เนาะบ้านเราก็แบบมีปลวกอะไรอย่างนี้ เราก็กลัวมันจะไม่แบบถาวรคงทน แต่อันนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่า พายุฤดูร้อนนะคะ ที่กำลังจะมาเนี่ย มันจะรอดอยู่ไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาพวก อะไรนะต้นไม้อะไรที่เราอยากจะเอาไปแบบว่าอ่าพืชผักสวนครัวที่ไม่ให้มีแมลงเดี๋ยวเราก็จะเอามาแอบไว้อย่าง อย่างต้นข้าวโพดนี่ก็ยังพอได้อยู่ เพราะว่าต้นองุ่นยังไม่โตนะคะ อ่ะพี่ชิฟฟ่อนมาปิดคลิปหน่อยนะ มาแล้ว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 ดูหน้ามาแล้ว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 ป๊าป๊าเรียกหน่อย
เจฟฟอน เจฟฟอน
อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายสิ บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบายมาพี่มา บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ อืม <laughs>